สวัสดีครับผมเอกครับวันนี้นะครับผมพามาดูนะครับที่ดินแปลงนี้ครับพิกัดอยู่ที่คลองสิบสองนะครับก็ไม่ไกลจากเขตชุมชนนะครับแปลงนี้ครับอยู่ใกล้กับตลาดบัวหลวงนิดเดียวเองนะครับเดินทางเข้าออกสะดวกครับขับรถเข้ามาจากตลาดบัวหลวงมาถึงที่นี่ก็ประมาณสักแค่สามร้อยเมตรนะครับอ่าก็เป็นแปลงดีแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งที่นี่ครับอยู่คลองสิบสองนะครับคลองสิบสองหนองเสืออยู่ไม่ไกลจากถนนเลียบคลองขับรถเข้ามาประมาณสักสี่ร้อยเมตรก็จะถึงที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับนี่คือบรรยากาศโดยรอบของที่นี่เลยนะครับนี่คือบรรยากาศสดๆเลยก็ท่านใดที่สนใจอยากได้ที่ดินขนาดแปลงสักหนึ่งร้อยตารางวานะครับอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพขับรถเดินทางเข้าออกสะดวกสบายขับนิดเดียวก็มาถึงแล้วนะครับ เดินทางจากรังสิตนครนายกถนนรังสิตนครนายกเข้ามาที่นี่ก็ประมาณ หกจุดห้า กิโลใกล้ๆกับบริษัทฤทธานะครับเข้าทางเทศบาลสนั่นรักมาได้เลยครับหรือท่านใดที่มาจากคลองหลวงก็ขับเข้ามาจนถึงตลาดบัวหลวงอยู่ใกล้กับวัดสุนทริการามนะครับก็มาถึงที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับ ก็ไม่ไกลจากเขตโรงเรียนชุมชนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอยู่ตรงนี้เองครับที่ดินแปลงนี้ครับทั้งหมดเนี่ยพื้นที่มีทั้งหมดสองไร่นะครับก็แบ่งเป็นแปลงแปลงขนาดหนึ่งร้อยตารางวาหน้ากว้างนะครับก็อยู่ที่ สิบสี่จุดห้า นะครับหน้ากว้างอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า แล้วก็ลึกลงมาเนี่ยยี่สิบเก้า เมตรอ่าก็พอเหมาะพอดีนะครับใครที่อยากเล็กๆขนาดทำสวนที่นี่ถือว่าเหมาะมากๆนะครับหรือท่านใดที่อยากจะได้สักสองร้อยวาครึ่งไร่เลยแปลงนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสวยมากครับนี่ครับที่เห็นขอบเขตนะครับอ่าก็เสาไฟหนึ่งต้นนะครับที่เราเห็นด้านนี้นะครับเห็นไหมครับเสาไฟฟ้าหนึ่งต้นเนี่ยระยะห่างก็อยู่ที่ประมาณเกือบสี่สิบเมตรอ่าแปลงนี้ก็นี่ครับระยะห่างสองแปลงถ้าสองร้อยตารางวาสวยเหมาะสามารถทำบ้านได้เลยครับที่นี่ครับบรรยากาศก็ที่นี่ดีครับแล้วที่สำคัญนะครับที่สวยไปมากกว่านั้นนะครับดินก็ดีนะครับที่นี่ครับอ่าดูจากสภาพดินแล้วที่นี่น่าไม้เป็นอย่างมากนะครับทำบ้านสวนได้แบบสบายๆแล้วไม่ไกลเดินทางเข้าออกสะดวกถนนครับที่นี่ครับความของถนนในโครงการสิบเมตรเลยนะครับ เป็นถนนที่ใหญ่มากๆครับซึ่งปัจจุบันทุกวันนี้หาไม่มีแล้วนะครับถนนกว้างขนาดนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ถนนกว้างสิบเมตรเลยครับเดินทางเข้าออกสะดวกสิบล้อนี่วิ่งสวนกันได้แบบสบายๆเลยนะครับนี่เลยครับจากถนนเลียบคลองสิบสองขับตรงเข้ามาเลยนะครับความกว้างของถนนขอบเขตจากเสาไฟฟ้านะครับมาจนถึงด้านนี้เนี่ยระยะทางก็อยู่ที่ สิบเมตรความกว้างนะครับเห็นไหมครับขับตรงเข้ามาจนถึงหน้าแปลงนะครับแปลงนี้ก็จะมีถนนล้อมรอบนะครับไปทางด้านขวาก็ได้ไปทางด้านซ้ายก็ได้พูดง่ายๆติดถนนทุกแปลงแปลงนี้ครับก็เป็นพื้นที่ขนาดหนึ่งร้อยตารางวา เข้ามาดูนะครับนี่เลยครับ นี่นะครับขอบเขตของถนนนะครับเห็นไหมครับจากเสาไฟฟ้าจนมาถึงธงนี้นะครับขอบเขตหลักปูนอยู่ตรงนี้เลยนะครับความกว้างของถนนกว้างมากถนนก็เป็นถนนลาดยางนะครับเห็นไหมครับแปลงที่ดินก็จะอยู่ทางด้านนี้ นี่เลยครับแปลงที่ดินมีทั้งหมดแปดแปลงนะครับท่านใดที่สนใจนะครับโทรหาเอกได้เลยนะครับศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้าครับราคานี้นะครับหาไม่ได้แล้วนะครับถูกที่สุดในย่านนี้แล้วโปรโมชั่นพิเศษข้อเสนอพิเศษสดได้ผ่อนได้โทรหาเอกได้เลยครับศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้าครับ